นักเตะบลูล็อคในชีวิตจริง เรื่องราวของ The red baron จักรพรรดิแดง คาร์ล ไฮซ์ รุมมิเนเก้ หรือที่ใครๆหลายๆคนเรียกกันว่าคิงคาร์ล นักเตะผู้ที่อาจจะเป็นต้นแบบของมิคาเอล ไกเซอร์ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Manga ไดอารี่ เพราะการ์ตูนให้อะไรมากกว่าที่เราคิดสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นซีรีส์ The Blue Lock Real Player หรือชื่อภาษาไทยก็คือนักเตะบลูล็อคในชีวิตจริง ซีรีส์ที่จะพาเพื่อนๆไปตามหาเงาของสุดยอดนักเตะที่ซ่อนอยู่ในตัวละครต่างๆในเรื่องบลูล็อคซึ่งคลิปนี้ก็จะเป็นคิวของหนึ่งในตัวละครที่หลายๆคนชื่นชอบแล้วก็ทั้งเกลียดทั้งหมั่นไส้ในเวลาเดียวกัน มิคาเอล ไกเซอร์ สุดยอดนักเตะอัจฉริยะ World Best Eleven รุ่นใหม่นักเตะกองหน้าผู้เต็มไปด้วยความสมบูรณ์แบบเพียบพร้อมของทีมบาสตาร์ดมึนเช่นก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้เป็นการวิเคราะห์ตีความของผมเองไม่ได้เกี่ยวข้องกับ Official อะไรทั้งนั้นเพราะว่าตัวอาจารย์ผู้เขียนเองก็ยังไม่ได้เฉลยออกมาและก่อนที่จะไปรับฟังเนื้อหาทั้งหมดผมก็อยากจะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ว่าณปัจจุบันช่องการ์ตูนเรื่อยๆเปื่อยๆช่องนี้ก็มีระบบสมัครสมาชิกแล้วเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็สมัครกันเข้ามาได้หรือเพื่อนๆท่านไหนไม่สะดวกอยากสนับสนุนเป็นรายครั้งก็กดระบบ Super Thanks เข้ามาได้ช่อง Manga ไดอารี่เน้นการพูดคุยวิเคราะห์ตีความในส่วนเนื้อหาของการ์ตูนเรื่องนั้นๆโดยเฉพาะก็ดูแล้วค่อนข้างจะจริงจังเกินไปด้วยซ้ำแต่ว่าหากใครชื่นชอบแนวนี้ก็กดติดตามไว้ได้นะครับแล้วก็อยากจะขออนุญาตฝากซีรีส์ไขปริศนาสมบัติลับวันพีซซีรีส์ที่จะพาเพื่อนๆไปไขปริศนาที่อยู่ในเนื้อเรื่องหลักของวันพีซกันคลิปแนะนำไขปริศนาตัวตนที่แท้จริงของอาวุธโบราณทั้งสามพลูตันโพไซดอนยูเรนัสคืออะไรถ้าใครสนใจก็เรียนเชิญนะครับสำหรับฉบับลิขสิทธิ์ของการ์ตูนเรื่องบลูล็อคก็เป็นของสำนักพิมพ์วิบูลย์กิจเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็ไปหากันมาอ่านได้สนุกมากๆเลยครับเอาละครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็มาเริ่มกันเลยดีกว่ามิคาเอล ไกเซอร์คือหนึ่งในนักเตะผู้ได้รับการขนานนามให้อยู่ใน World Best Eleven รุ่นใหม่พูดอีกอย่างก็คือหนึ่งในสิบเอ็ดสุดยอดนักเตะเยาวชนของโลกนั่นเองนักเตะที่สื่อต่างๆต่างให้การจับตามองว่าจะขึ้นมาเป็นนักเตะระดับโลกในรุ่นถัดไปไกเซอร์คือนักเตะกองหน้ารุ่นเยาวชนของทีมบาสตาร์ดมึนเช่นเป็นสุดยอดนักเตะอัจฉริยะที่มีความเพียบพร้อมสมบูรณ์แบบทักษะฟุตบอลในทุกๆด้านอยู่ในระดับสูงมากๆทั้งทางด้านร่างกายทักษะฟุตบอลโดยเฉพาะทักษะที่เกี่ยวข้องกับตำแหน่งศูนย์หน้าที่มีหน้าที่ในการทำประตูคะแนนการยิง เก้าสิบ คะแนนการบุก เก้าสิบหก คะแนนสปีด เก้าสิบเอ็ด คะแนนการเลี้ยง แปดสิบหก ส่งบอล เจ็ดสิบเก้า ป้องกัน เจ็ดสิบสี่ สกอร์โดยรวมของไกเซอร์ถือว่าเป็นนักเตะระดับ rank S รูปแบบการเล่นฟุตบอลของไกเซอร์เขาจะเล่นฟุตบอลด้วยความสุขุมเยือกเย็นมีความฉลาดในการเล่นสูงเป็นพวกใช้สมองนำร่างกายในการเล่นเป็นฟุตบอล ไอ คิว เป็นกองหน้าที่อ่านเกมโดยรวมเก่งแล้วก็มีความอเนกประสงค์ในการเล่นที่สูงมากสามารถเล่นแบบไปเองคนเดียวก็ได้หรือจะเล่นประสานงานกับเพื่อนก็ได้ดังนั้นก็เลยทำให้ทีมที่มีไกเซอร์เป็นศูนย์หน้า สามารถที่จะปรับเปลี่ยนกลยุทธ์การเล่นได้หลากหลาย นั่นเป็นเพราะว่าความสามารถที่รอบด้านของไกเซอร์ ความพิเศษของไกเซอร์ไม่ได้มีเพียงแค่รูปแบบการเล่นที่หลากหลายเท่านั้น แต่มันคือประสิทธิภาพในการทำประตูที่ยอดเยี่ยม ประตูของไกเซอร์จะเต็มไปด้วยความเหนือชั้น ความสมบูรณ์แบบบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ ใครที่ได้เห็นก็ล้วนจะต้องตกอยู่ในภวังค์ของความยอดเยี่ยมนั้น ซึ่งสิ่งนี้ใครๆ ต่างก็เรียกมันว่าไกเซอร์ Impact อธิบายง่ายๆ มันก็คือปรากฏการณ์ที่ทำให้ผู้คนได้รับรู้ถึงความพ่ายแพ้ความด้อยความสามารถ เมื่อต้องเจอกับไกเซอร์ หรือก็คืออาการตกตะลึงจนตาค้างนั่นแหละ นิยามตัวตนการเล่นฟุตบอลของไกเซอร์ ที่ทางผู้เขียนสื่อไว้ก็คือจักรพรรดิที่ใครๆก็จะต้องสยบให้ ซึ่งชื่อของไกเซอร์ก็บอกได้อย่างชัดเจน เพราะว่าในภาษาเยอรมัน ไกเซอร์มีความหมายว่าจักรพรรดิ ฟุตบอลของไกเซอร์คือความสง่างามแบบรูปลักษณ์ของเขาที่มีความหล่อเหลาผมยาวสยายไปมาดั่งเทพบุตร เป็นประสิทธิภาพที่เป็นส่วนผสมของมันสมอง ความพลิ้วไหวรวดเร็วและความแข็งแกร่งอย่างลงตัว และการที่ไกเซอร์ถูกเขียนให้เป็นคนเยอรมัน และเป็นผู้เล่นของทีมบาสตาร์ดมินเช่นที่มีต้นแบบทีมก็คือทีมบาเยิร์นมิวนิกของเยอรมัน นั่นก็เลยเป็นไปได้ว่าต้นแบบของไกเซอร์อาจจะเป็นนักเตะสักคนที่เกี่ยวข้องกับทีมชาติเยอรมัน แล้วก็ทีมบาเยิร์นมิวนิกแน่ๆ แต่คนคนนั้นจะเป็นใครกันแน่ล่ะ หลายคนก็คิดว่าน่าจะเป็นเลวานดอฟสกี้หรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้เลวานดอฟสกี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตำนานของทีมบาเยิร์นมิวนิกเหมือนกัน แต่ว่าเลวานดอฟสกี้ไม่ได้เป็นคนสัญชาติเยอรมัน และสไตล์การเล่นของเขาก็ไม่ได้ค่อยคล้ายกับไกเซอร์ด้วย หรือว่าจะเป็นเยอร์เกนคลินส์มัน สุดยอดตำนานของทีมชาติเยอรมัน ก็ดูไม่น่าใช่ เพราะว่าถึงแม้ว่าคลินส์มันจะเป็นคนเยอรมัน และเคยเล่นให้กับบาเยิร์นมิวนิก แต่ช่วงเวลาที่เขาเล่นให้กับบาเยิร์นก็เพียงแค่สั้นๆ แค่สองปีเท่านั้นเอง แต่ว่านะครับมันยังไม่หมดแค่นั้น ยังมีนักเตะอีกหนึ่งคนที่เข้าข่ายนี้อย่างชัดเจน เป็นนักเตะสัญชาติเยอรมัน และเป็นตำนานของทีมบาเยิร์นมิวนิก ตำแหน่งกองหน้า แถมสไตล์การเล่นของเขาก็ยังเต็มไปด้วยมันสมอง ความสวยงาม และความแข็งแกร่งที่ผสมผสานกลมกลืนกันอย่างพอดิบพอดี คนคนนั้นไม่ใช่ใคร คาร์ล ไฮซ์ รุมมิเนเก้ หรือที่แฟนๆเรียกกันว่าคิงคาร์ล นักเตะผู้ซึ่งได้รับฉายาว่า The Red Baron หรือถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือจักรพรรดิแดง ซึ่งฉายาของเขาที่เป็นที่รู้จักในประเทศไทยก็คือไอ้หนูแก้มแดง แต่ผมคิดว่านะครับฉายานี้มันดูไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ ดังนั้นผมก็อยากจะขออนุญาตเรียกฉายาเขาใหม่ว่าจักรพรรดิแดงนะครับ ส่วนที่ไปที่มาของฉายา The Red Baron ก็เป็นไปได้ว่ามาจากรูปแบบการเล่นที่สง่างามเต็มไปด้วยประสิทธิภาพของรุมมิเนเก้ที่เหมือนกับพวกท่านเจ้าขุนเจ้าเมืองชนชั้นสูง เพราะคำว่าบารอนถ้าเราแปลตรงๆตัวก็คือขุนนางชนชั้นสูงเจ้าเมืองในสมัยอดีต หรืออีกความเป็นไปได้หนึ่งก็คือ The Red Baron คำนี้มาจากฉายาของนักบินในตำนานของเยอรมันในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งไฟแฮร์ฟอนดิสโฮเฟนคือสุดยอดนักบินผู้ชื่นชอบการขับเครื่องบินสีแดง เขาได้รับการบันทึกว่าสามารถยิงเครื่องบินของข้าศึกได้มากถึง แปดสิบ ลำในช่วงระยะเวลา สิบเก้า เดือน เป็นนักบินที่ข้าศึกต่างก็เกรงกลัว ขั้นค้ามไม่อยากเจอ ผู้คนต่างยกย่องเขาว่าเป็น Ace of Ace หรือถ้าแปลเป็นไทยก็คือสุดยอดนักบินที่เหนือยิ่งกว่าสุดยอดนักบินทั้งปวง ซึ่งเรื่องราวของ Richthofen The Red Baron ก็เคยทำเป็นหนังด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองไปหามาดูได้ จากทั้งสองความหมายผมก็เลยคิดว่าฉายา The Red Baron ของรุมมิเนเก้ก็อาจจะรวมๆกันทั้งสองความหมายรวมกัน สื่อถึงสุดยอดกองหน้าที่มีการเล่นที่เต็มไปด้วยประสิทธิภาพ มีความสง่างามเหมือนกับพวกขุนนางชนชั้นสูง เป็นกองหน้าที่อยู่เหนือกองหน้าทั้งปวงความหมายของฉายาลูมิเนเก้นี้ก็เป็นเพียงสิ่งที่แฟนบอลตั้งให้เพื่อเป็นการยกย่องเขาเท่านั้น ไม่ได้เป็นการด้อยค่านักเตะกองหน้าคนอื่นใด เพราะว่าตามปกติแล้วนะครับ ตามสายตาของแฟนบอลกองหน้าของทีมตัวเองก็มักจะต้องดีที่สุดในโลกอยู่แล้ว ลูเมนิเก้คือนักเตะชื่อดังในยุค แปดสิบ ตอนต้น รุ่นราวคราวเดียวกันกับซิโก้จากบราซิล มิเชล พาตินีจากฝรั่งเศส เปาโล รอสซี่จากอิตาลี และดิเอโก มาราโดน่าจากอาร์เจนตินาในกลุ่มนี้นะครับ คนที่ senior ที่สุดก็คือซิโก้ รองลงมาก็คือลูมิเนเก้กับพาตินีที่จะรุ่นราวคราวเดียวกัน อายุน้อยกว่าซิโก้ สาม ปี คนที่เด็กรองลงมาก็คือลอสซี่ และคนที่เด็กที่สุดก็คือมาราโดน่า โดยมาราโดน่าจะอายุต่างจากลูมิเนเก้แล้วก็พาตินี สาม ปี ลูมิเนเก้เล่นให้กับสโมสรบาเยิร์นมิวนิกตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ถึง หนึ่งเก้าแปดสี่ ระยะเวลาเล่นรวมทั้งหมด สิบ ปี ก่อนที่จะย้ายไปเล่นให้กับอินเตอร์มิลาน ในช่วงเวลานั้นบาเยิร์นมิวนิกคือทีมใหญ่เป็นเจ้ายุโรปเพราะว่าได้แชมป์ยูโรเปียนคัพ ซึ่งปัจจุบันก็คือถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สาม สมัยซ้อน ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ หนึ่งเก้าเจ็ดห้า แล้วก็ หนึ่งเก้าเจ็ดหก ซึ่งในช่วงเวลานั้น ทีมบาเยิร์นมิวนิกเป็นยุคของสุดยอดนักเตะ อย่างฟรานซ์เบคเคินเบาเออร์ ลูมิเนเก้ที่เพิ่งย้ายเข้ามาในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ อายุเพียงแค่ สิบเก้า ปี ยังคงเป็นเพียงนักเตะดาวรุ่งเยาวชน ทันความสำเร็จยูโรเปียนในช่วง สอง ปีสุดท้าย ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ลงในฐานะตัวสำรอง ปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก เริ่มได้ลงในฐานะตัวจริงแล้วส่วนทางด้านบุนเดสลีกา การแข่งขันลีกภายในประเทศเยอรมัน แชมป์ของลีกบุนเดสลีกาไม่ได้ถูกผูกขาดโดยทีมบาเยิร์นมิวนิกแบบทุกวันนี้ ทีมที่เป็นแชมป์ของบุนเดสลีกาในเวลานั้น คือโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัค ที่ได้แชมป์ สาม ปีซ้อน ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า หนึ่งเก้าเจ็ดหก แล้วก็ หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด ต่อมาก็เป็น เอฟ ซี โคโลน ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด ปีต่อมาก็เป็น เอฟ ซี ฮัมบูร์ก ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า บาเยิร์นมิวนิกเริ่มกลับมายิ่งใหญ่ได้แชมป์บุนเดสลีกาอีกครั้ง ในปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ แล้วก็ปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง สอง ปีซ้อน ซึ่งเป็นปีที่ หก ของลูเมนิเก้ในสีเสื้อของบาเยิร์นมิวนิก ในช่วงปีนี้เป็นฤดูกาลที่ลูมิเนเก้ท็อปฟอร์มถึงขีดสุด เป็นดาวซัลโวของลีกบุนเดสลีกาทั้งสองฤดูกาล ในช่วง สอง ปีนี้เช่นกันลูมิเนเก้ได้รับรางวัลบัลลงดอร์สองปีติด ซึ่งเกียรติประวัติของรางวัลบัลลงดอร์คือรางวัลที่แสดงว่านี่คือนักเตะที่ผู้คนยอมรับว่าเก่งที่สุดในโลกในช่วงปีนั้นๆ เป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับนักฟุตบอล ถ้าเปรียบเป็นวงการหนังรางวัลบัลลงดอร์ก็คือรางวัลออสการ์นั่นเอง ปี หนึ่งเก้าแปดสอง ได้แชมป์บอลถ้วยของเยอรมัน เด เอฟ เบ โพคาล ชนะ เอฟ ซี เนิร์นแบร์ก และได้รองแชมป์ยูโรเปียนคัพ แพ้แอสตันวิลล่า และคนที่ยิงประตูชัยในวันนั้นก็คือปีเตอร์วิทอดีตโค้ชทีมชาติไทย และปีสุดท้ายของลูมิเนเก้กับบาเยิร์นมิวนิกคือปี หนึ่งเก้ เก้าแปดสี่ ได้แชมป์บอลถ้วยของเยอรมัน เด เอฟ เบ โพคาล ชนะโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคด้วยระยะเวลาการเล่นที่ยาวนานบวกกับการเป็นกำลังสำคัญของทีมในการเก็บเกี่ยวความสำเร็จทำให้แฟนๆต่างก็ยกให้รุมมิเนเก้เป็นหนึ่งในตำนานของสโมสรฉายา The red baron ที่เขาได้รับก็แสดงให้เห็นได้เลยถึงความเก่งกาจว่าเขามีมากมายขนาดไหนสำหรับการเล่นในนามทีมชาติเยอรมันตะวันตกรุมมิเนเก้มีส่วนร่วมทำให้เยอรมันตะวันตกคว้าแชมป์ยุโรปได้ในปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ และเป็นรองแชมป์ฟุตบอลโลกสองสมัยในปี หนึ่งเก้าแปดสอง แพ้อิตาลี หนึ่งประตูต่อสาม และปี หนึ่งเก้าแปดหก ซึ่งแพ้ให้กับอาร์เจนตินาในยุคมาราโดน่า สามประตูต่อสอง ก็เรียกได้ว่าเกียรติประวัติของรุมมิเนเก้ในแง่ความสำเร็จฟุตบอลถือว่าไม่ธรรมดาเลย และหนึ่งในสิ่งที่แฟนๆฟุตบอลทั่วโลกเสียดายมากๆก็คือการได้เห็นรุมมิเนเก้ได้ลงไปวาดลวดลายในสนามน้อยเกินไปมากกว่าที่ควรจะเป็นนั่นก็เป็นเพราะว่ารุมมิเนเก้เป็นนักเตะที่มักจะมีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่เสมอทำให้ไม่สามารถลงทำการแข่งขันได้อย่างต่อเนื่องหรือไม่พอลงไปแล้วก็มักจะลงไปทั้งที่มีอาการบาดเจ็บในการแข่งขันฟุตบอลโลกปี หนึ่งเก้าแปดสอง รุมมิเนเก้สภาพไม่เต็มร้อยเลยตลอดทัวร์นาเมนต์เขาฉีดยาช่วยไปถึง สามสิบ ครั้งเพื่อให้ได้ลงสนามได้นัดชิงกับอิตาลีซึ่งเป็นนัดสำคัญในชีวิตของนักเตะทุกคนรุมมิเนเก้ถึงขนาดบอกว่าต่อให้เขาเหลือขาเพียงแค่ข้างเดียวเขาก็อยากลงเล่นกับทีมชาติอิตาลีจุ๊บแดวันผู้จัดการทีมในสมัยนั้นเดิมพันด้วยการตัดสินใจส่งรุมมิเนเก้ลงสนามแต่สุดท้ายก็ทนอาการบาดเจ็บไม่ไหวถูกเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่ เจ็ดสิบ สรุปแล้วเยอรมันตะวันตกก็แพ้ให้กับอิตาลีไป สามประตูต่อหนึ่ง ส่วนในการแข่งขันฟุตบอลโลกในปี หนึ่งเก้าแปดหก รุมมิเนเก้ก็เล่นในฐานะตัวสำรองซะเป็นส่วนใหญ่มีได้ลงเต็มเกมรอบ สิบหก ทีมที่เจอกับโมร็อกโกที่เหลือคือเล่นได้ หกสิบถึงเจ็ดสิบ นาทีก็โดนเปลี่ยนตัวออกตลอดแล้วก็ได้มาเล่นเต็มเกมอีกครั้งในนัดชิงกับอาร์เจนตินาแล้วก็เยอรมันก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไป สองประตูต่อหนึ่ง อาร์เจนตินาเป็นฝ่ายยิงนำก่อน สองประตูต่อศูนย์ รุมมิเนเก้ยิงตีไข่แตกได้แต่สุดท้ายก็แพ้ไปแล้วนี่คือประตูสุดท้ายในนามทีมชาติของรุมมิเนเก้ที่ผมพูดมาทั้งหมดนั้นก็ไม่ใช่ข้ออ้างที่ทำไมเยอรมันในยุคที่มีสุดยอดนักเตะอย่างรุมมิเนเก้ถึงแพ้ในนัดชิงบอลโลกถึงสองครั้งมันก็เป็นเพียงแค่ความคาดหวังของแฟนๆที่อยากจะเห็นนักเตะซูเปอร์สตาร์ของแต่ละทีม full team แข่งขันกันก็เพียงเท่านั้นเพราะว่าถ้ามันเป็นแบบนั้นได้จริงมันก็คงเป็นสุดยอดแมตช์ในฝันไปเลยแต่ว่าฟุตบอลมันก็เป็นแบบนี้แหละไม่เคยมีแมตช์การแข่งขันไหนที่สมบูรณ์พร้อมหรอกพอเราพูดถึงประวัติแล้วก็เรื่องราวของรุมมิเนเก้กันแล้วคราวนี้เราก็มาพูดเจาะลึกถึงความเก่งกาจของรุมมิเนเก้กันรุมมิเนเก้คือนักเตะที่มีท่วงท่าลีลาการเล่นเต็มไปด้วยความสง่างามมีทักษะฟุตบอลอยู่ในระดับสูงในทุกๆด้านทั้งความเร็วทักษะการเลี้ยงบอลการยิงบอลแถมยังยิงบอลได้ทั้งสองเท้าอีกด้วยเป็นนักฟุตบอลที่มี ไอ คิว ฟุตบอลสูงมากด้วยความที่มีทักษะระดับสูงและร่างกายที่แข็งแกร่งทำให้รุมมิเนเก้สามารถมีทางเลือกในการเล่นเพื่อเอาชนะคู่แข่งได้หลากหลายไม่จำเป็นจะต้องเอาชนะด้วยการฝืนใช้พลังเพียงอย่างเดียวก็ได้รุมมิเนเก้มีกลยุทธ์ในการหลอกล่อให้คู่แข่งเพลี่ยงพล้ำจนเปิดช่องเปิดโอกาสให้กับตัวเองรุมมิเนเก้สามารถเล่นไปเองคนเดียวก็ได้ด้วยทักษะการเลี้ยงหรือจะหาจังหวะยิงบอลระยะไกลก็ได้และลูกยิงไกลที่ติดตาแฟนบอลมาจนถึงทุกวันนี้ก็คือลูกยิงไกลที่ยิงใส่ทีมชาติอังกฤษในฟุตบอลโลกปี หนึ่งเก้า ก้าแปดสอง ซึ่งก็น่าเสียดายมากๆที่ลูกนั้นไม่เข้าชนคานไปนิดเดียวเอง หรือจะเล่นด้วยการต่อบอลกับเพื่อนเพื่อทำประตูก็ได้ หรือถ้าจะเปลี่ยนมาเล่นแบบสร้างสรรค์เกมแบบกองกลางให้เพื่อน ก็สามารถทำได้ดีไม่แพ้กองกลางชั้นนำในโลก ในยามที่ต้องไปอยู่ในกรอบเขตโทษที่มีกองหลังหนาแน่น เพื่อเล่นชิงจังหวะกัน รุมมิเนเก้ก็สามารถทำได้ดี รุมมิเนเก้ยิงได้ทุกรูปแบบในกรอบเขตโทษ ไม่ว่าจะยิงจังหวะเดียววอลเล่ตีลังกายิงกระโดดโหม่งก็ทำได้หมด ถ้าเราจะนิยามการเล่นของรุมมิเนเก้ให้เห็นภาพชัดๆ เขาคือกองหน้าเยอรมันที่มีส่วนผสมของความพลิ้วไหวแบบบราซิล และร่างกายที่แข็งแกร่งแบบคนยุโรป รุมมิเนเก้เป็นกองหน้าที่มีรูปแบบการเล่นผิดกับการเล่นกองหน้าในยุคสมัยนั้น ซึ่งกองหน้าในยุคสมัยนั้นจะเน้นการเล่นบอลในกรอบเขตโทษ หรือในภาษาฟุตบอลเรียกกันว่า Fox in the Box การเล่นของรุมมิเนเก้จะเหมือนกับกองหน้าในฟุตบอลยุคใหม่ที่จะต้องเล่นได้หลากหลายรูปแบบ เล่นได้หลายตำแหน่งในแนวรุก รุมมิเนเก้สามารถเล่นได้ทุกตำแหน่งในแนวรุก ตั้งแต่กองหน้าตัวเป้า กองหน้าตัวต่ำ ปีกซ้ายปีกขวา ไปจนถึงการเล่นเป็นผู้เล่นกองกลางตัวรุก ที่จะต้องมีหน้าที่เล่นเพื่อสนับสนุนกองหน้า อย่างในปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ที่ได้แชมป์ยูโร รุมมิเนเก้ก็เล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรุก เพื่อสนับสนุนผู้เล่นกองหน้าสองคน แล้วถ้าเราจะเปรียบสมการในการทำประตูของรุมมิเนเก้แบบในการ์ตูนเรื่องบลูล็อค ตัวเขาก็คือคนที่มีทางเลือก มีสมการในการทำประตูเยอะมาก ซึ่งจะแตกต่างกับอินซากิที่เป็นต้นแบบของอิซางิ โดยอินซากินั้นจะมีสมการในการทำประตูรูปแบบเดียว ก็คือการหาตำแหน่งที่ดีที่สุด เพื่อที่จะยิงโดยไม่จับให้เข้าประตูไปให้ได้ในครั้งเดียว แต่เป็นสมการเดียวของอินซากิที่แหลมคมยิ่งกว่าทุกคน ส่วนรุมมิเนเก้จะสามารถทำได้หมด เลี้ยงเองก็ได้ ยิงไกลก็ได้ ประสานงานก็ได้ หรือจะหาที่ว่างเพื่อทำการยิงโดยไม่จับแบบอินซากิก็ทำได้ ถึงแม้ว่าจะหาตำแหน่งที่จะยิงโดยไม่จับได้ไม่ดีเท่ากับอินซากิ แต่ด้วยทักษะต่างๆที่มีก็เพียงพอที่จะทำประตูได้แล้ว ถ้าเปรียบเป็นดาบ อินซากิก็คือดาบที่มีปลายที่แหลมคมแบบสุดๆ ระดับ เอส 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 แต่คมดาบก็เป็นคมดาบแบบธรรมดาธรรมดา ส่วนของรุมมิเนเก้จะเป็นดาบที่มีทั้งปลายแหลมและคมดาบที่คมแบบสุดๆระดับ เอส ทั้งหมด พูดอีกอย่างก็คือเป็นดาบที่ใช้งานได้ง่ายกว่า สามารถใช้ได้ทั้งฟันและก็แทง นอกจากความเก่งกาจทางด้านฟุตบอลแล้ว นอกสนามรุมมิเนเก้ก็ถือว่าเป็นนักฟุตบอลที่หน้าตาดีคนหนึ่ง ไม่รู้ว่าคนในสมัยนั้นนะครับ มองว่ารุมมิเนเก้หล่อไหม แต่ผมว่าหล่อนะ ถ้าดูดีๆก็มีส่วนคล้ายๆไกเซอร์เหมือนกันนะครับ ผมยาวสลวยในตาสีฟ้า มีความหล่อแบบเทพบุตร ความฮอตของรุมมิเนเก้ในยุคนั้นถึงขนาดมีโฆษณาต่างๆมากมาย เคยได้ยินว่าในสมัยที่เขารุ่งๆ เคยถ่ายโฆษณาน้ำมันเครื่อง หรืออะไรสักอย่างนะครับ ฉากหนึ่งในหนังโฆษณา เป็นท่าการพักอกแล้วก็ยิงบอลเข้าไป ซึ่งในสมัยนั้นทำให้เด็กๆที่ดูโฆษณา ต่างก็เอาท่าการยิงบอลแบบนี้ไปใช้ในการเล่นบอลกันเลย ซึ่งตรงนี้ผมก็พยายามไปหาว่าเป็นโฆษณาของอะไร แต่ก็หาไม่เจอเลยจริงๆ ถ้าใครรู้หรือว่ามีแหล่งก็ช่วยบอกหน่อยนะครับ อยากดูมากเลย ความสุดยอดและความเก่งกาจของรุมมิเนเก้ คนที่น่าจะรู้ดีมากๆในยุคปัจจุบัน ก็คือสายเล่นเกม พี อี เอส รุมมิเนเก้คือนักเตะสุดยอด GOAT ที่เป็นตัวทีเด็ดของใครหลายๆคนเลย GOAT ที่ว่านี้ก็ย่อมาจาก The Great of All Time นั่นแหละ สกิลของเขาไม่ได้อยู่ในระดับสูงสุดแบบโรนัลโดร่างพีคที่ทุกคะแนนเกือบเต็มระดับ เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบเจ็ด เต็มร้อย แต่ของรุมมิเนเก้จะอยู่ที่ระดับ แปดสิบ บเก้าถึงเก้าสิบสาม โดยรวม แต่แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว เพราะว่ามันมีความกลมกล่อมบางอย่างที่บอกไม่ถูก ที่ทำให้คนเล่นเกมหลงเสน่ห์ได้ไม่ต่างกัน ยิ่งถ้าเราลองเอาค่าพลังของไกเซอร์มาเทียบ เราจะรู้ได้เลยว่ามีความคล้ายคลึงกับรุมมิเนเก้เป็นอย่างมาก เพราะว่าไกเซอร์ก็จัดอยู่ในประเภทนักเตะที่มีค่าพลังระดับสูงระดับ เก้าสิบ ต้นๆ สไตล์การเล่นก็ใช้มันสมองและชั้นเชิงในการเล่นเป็นหลัก เป็นฟุตบอล ไอ คิว แบบเดียวกันกับรุมมิเนเก้เลย คำชื่นชมของแฟนๆที่มีต่อรุมมิเนเก้ก็มีมากมาย นี่ก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งที่ผมอยากจะนำมาเล่าถ่ายทอดให้กับเพื่อนๆฟัง มีแค่คนเล่นเกม พี อี เอส เท่านั้นแหละที่จะรู้ว่าเขาเก่งขนาดไหน สุดยอดตำนานราชารุมมิเนเก้ ตอนแรกฉันก็คิดว่าค่าพลังในเกมของเขาโอเวอร์เกินไป แต่พอได้มาดูของจริงแล้วเก่งสมคำล่ำลือจริงๆ นี่คือกองหน้าที่มีเซนส์ในการยิงประตูที่สูงมาก เขานี่แหละคือสุดยอดกองหน้าที่แท้จริง นี่คือผู้เล่นที่มีความรวดเร็วมาก แต่ไม่ใช่แค่นั้น เขายังมีการจบสกอร์ที่รวดเร็วด้วย สุดยอดกองหน้าที่แท้จริง การจบสกอร์ที่เต็มไปด้วยชั้นเชิง นักเตะที่เต็มไปด้วยพลังและความเร็ว การเลี้ยงที่พลิ้วไหวสวยงาม นี่คือกองหน้าที่หาได้ยากมากในยุคนั้น และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของจักรพรรดิแดง The Red Baron คาร์ล ไฮซ์ รุมมิเนเก้ สุดยอด เอส Striker ผู้ยืนอยู่เหนือ เอส Striker นักเตะที่อาจจะเป็นต้นแบบของมิคาเอล ไกเซอร์ จากเรื่องบลูล็อคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบ ก็ฟังเอาสนุกๆ ไม่ต้องคิดมากอะไร เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปนะครับ นี่ก็เป็นเพียงการวิเคราะห์ตีความของผมเอง เพราะว่าทางอาจารย์ผู้เขียนก็ยังไม่ได้เฉลยเปิดเผยออกมา เพื่อนๆคิดเห็นกันว่าอย่างไร ไกเซอร์มีส่วนคล้ายกับคาร์ล ไฮซ์ รุมมิเนเก้แบบที่ผมพูดหรือเปล่า หรือว่าคิดถึงกองหน้าคนอื่นใดก็พิมพ์คอมเมนต์มาคุยแลกเปลี่ยนกันได้ ส่วนซีรีส์ผู้เล่นบลูล็อคในชีวิตจริง ตอนต่อไปจะเป็นการตามหาเงาของผู้เล่นในตัวละครตัวไหน ก็มาติดตามรับฟังกันนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ